ผู้ตัดสินวันนี้จากนาสรุโลคาบิรอฟ จาก ทิจิกิสถานครับเกมเริ่มแล้วครับไทยพบกับมาเลเซีย คู่แรกนั้นสปป.ลาวนำสิงคโปร์สองต่อศูนย์แต่ว่าสุดท้ายแล้ว แบ่งคะแนนกันไปนะครับเสมอกันสองต่อสอง
ครับ โดยที่สิงคโปร์นั้นก็มา ทำประตูตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบหก เลยนะครับ
ดึงช้าครับกานี่ผู้รักษาประตูของมาเลเซีย ให้สั้นๆขึ้นกลับมา กานี่แม่บีบบอลโอ้โห ว่าไล่สุดเลยนะครับ จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมครับ ทุ่ม หลอกแล้วย้อนกลับหลังมาตั้งกันใหม่ เปิดโค้งเข้ามาโอ้โหโอกาสครั้งแรกของทีมไทยครับผ่านไปแปดนาทีบอลจากด้านข้างมาถึงพาทริกกุสตัฟสัน
สูงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับเนี่ยครับใช้ลูกโด่งเล่นงานแล้วมาได้มีโอกาสได้โหม่งโดยที่ไม่มีใครขึ้นมาเบียดด้วยนะครับแต่ว่าโดนบางไปนิดหนึ่ง
บอลปลิ้นมาตรงกลางของทีมไทยเอาครับทางซ้ายครับกระแทกแปรกระแทกออกไปทางซ้ายเอาครับเลี้ยงจี้เข้าหาพื้นที่มีเยอะเลยครับแล้วล็อกเข้าขวาซ้ายอีกทีหนึ่งยิงครับ เอกนิษฐ์ มาไปได้ดีนะครับเอกนิษฐ์ล็อกขวาทีแล้วจบด้วยซ้ายแต่ว่า ยังบล็อกเอาไว้ได้
แม่ตรงกลางนั้นมีทั้งพาทริกกุตัฟสันนะครับเบนเดวิสแล้วก็จักริดพลพลครับเอกนิษฐ์ปัญญาเลือกที่จะล็อกกลับแล้วซัดด้วยมุมแคบลูกนี้ครับไปโดนปัดออกไปครับโดยอัชวิกานี
ดูครับว่าล็อกเรา ยังปิดมุมไว้ได้นะครับ บอลย้อยลงมาโอ้โหตัดกลับมาแม่เป็นโอกาสของมาเลเซียแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับมาเกือบไป ลูกนิ่งของมาเลเซียครับเกือบเล่นงานทีมไทย
โอ้ฉวยโอกาสได้ดีครับแล้วจังหวะทะลุขึ้นไปของลุกมันฮาคิมนั้นก็ถึงบอลด้วยนะแต่ว่างัดบอลโด่งข้ามคานไปเท่านั้นครับ ดูครับเปิดเข้ากลางมาแล้วบอลมันเด้งสูงไปนิดนึงครับ เสียโอกาสไปเลยครับลุกมันฮาคิม
เบนจามิน ออกมาทางขวาจักริดจักริดเลี้ยงจี้ไม่แล้วล็อกล็อกเข้าในเอาครับหลบไปได้หนึ่งจะจ่ายติด พักบอลคืนไหมจะเกี่ยวไปเองเข้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยครับเรียบร้อยบอลไหลเข้าประตูไปเลยครับเป็นพาทริกกุสตัฟสัน นำเลยครับทีมไทยนำมาเลเซียหนึ่งต่อศูนย์
โอ้ครับอาศัยความแข็งแรงนะครับแล้วก็พลิกเอาบอลลูกนี้หลุดเข้าไปยิงเป็นประตูขึ้นนำให้กับทีมไทยจนได้ครับพาทริกกุตัฟสัน นาทีที่สามสิบสามครับ ทีมไทยขึ้นนำเลยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้ยอดเยี่ยมครับ
พยายามขืนเอาไว้นะครับไม่ไม่สะกิดให้เพื่อนด้วยครับพาทริก
ครับ
ขืนด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่แข็งแรงแล้วก็บอลค่อยๆไหลเข้าประตูไป
ลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับแข็งแรงครับ จังหวะที่เอาตัวฝืนไว้แล้วก็ดูครับโดนเบียดสองคนนะครับยังเอาไม่อยู่ครับแล้วยังพลิกหลุดเข้าไปสะกิดบอลลูกนี้หนีตัวของอัสรีกานี่ได้ฮะ โอ้โหต้องชมแข็งแรงจริงฮะเนี่ยครับโดนแซะจากพลิกมาได้แล้วแล้วยังโดนแซะจากข้างหลังด้วยครับแต่ยังฝืนหลุดไป แล้วสะกิดนิดเดียวครับยิงไม่ต้องแรงครับ
ยิงแบบหักข้อเลยนะครับดูครับโดนอัดจากข้างหลังมานี่มีสุดเล็กน้อยแต่ว่าความแข็งแรงนะครับโอ้โห
ครับ ใช่
ผู้จัดการทีมนะครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำ ดีใจสุดๆกับโค้ชมาโนโพกิ้ง
ล่าสุดนั้นก็มีข่าวมาว่าถ้าหากว่าทีมได้แชมป์คุณพันธ์จะอัดฉีดห้าล้านบาทนะครับ
ครับ ประตูเดียวยังอุ่นใจไม่ได้ อืมได้ฟาวด้วยเอาละครับเรียกฟาวได้ครับจากกฤษแต่ว่าจะเจ็บหรือเปล่า แข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ครับ
การของมาเลเซียให้ตามช่องแล้วตอกส้นแล้วยิงโอ้โห ว่าชิงด้วยการตอกส้นครับแล้วจบ โดยลุกมานฮากิม
ก็ถือว่าทำกันได้ดีครับมาเลเซียจังหวะนี้ ดูครับตัดได้แล้วเขาตอกส้นกลับมาให้แล้วลูกมันฮาคิมเองยิงลูกนี้ล้นข้ามคานออกไปครับ ดูครับตอกส้นกลับมาให้ ประสานงานกันได้ดีครับ
เอาบอลลงพื้นได้แล้วจ่ายตัดโอ้โหเหลืองครับเหลืองมาเลยโจนาธาน ว่าก็ต้องแลกเลยครับเพราะว่า โดอุ้ยแดงโอ้โห ใบแดงครับนี่แดงตรงเลยนะครับ โอ้โห
โอ้โห
ว่ายุ่งแล้วครับเหลือสิบคน อีกครึ่งหนึ่งเต็มๆในครึ่งหลัง เดี๋ยวดูครับมาโนโพกิ้งจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นยังไง ใครจะมายืน แทนโจนาธานเข็มดีโอ้โห มันก็เป็นฟาวล์ลักษณะแบบเราเห็นคุ้นตานะครับฟาวล์อย่างนี้กองหลังแต่ว่า
ครับ
อือหือคือผู้ตัดสินจากทีจีกีสถานคงจะมองว่าเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
คล้ายๆเป็น professional foul อะไรตรงนั้นนะครับอือหือ
ก็เป็นจังหวะที่หลุดเข้าไปของไซ บาชาครับ เมื่อก่อนนี้สองคนนี้ก็ประสานงานกันแล้วก็ทำให้ทาง ลูกมันฮาคิมเองก็มีโอกาสได้ซัดประตูมาแล้วนะครับแต่คราวนี้ครับมาเล่นงานจนทางเข็มดีจนทำให้เจอใบแดงครับ
อาสมีมุรัตให้เปิดโด่งๆขึ้นมงเลยอีกแล้วสวนเข้ามาเอ้าลงโลกโอ้โห ว่าบอลมาถึงตัวแล้วทำอะไรไม่ได้ครับมันหน้าประตูระยะแค่หกเจ็ดหลาเท่านั้นเอง
อืมบอลมาแรงและก็เร็วนะครับ ทางเดนิเอลอัสวีฮะดูครับจังหวะนั้นยืนอยู่คนเดียวโล่งๆนะครับเนี่ยครับบอลมันมาในผิดจังหวะไปนิดนึงครับบอลเข้าหาตัวแล้วเข้า ย้อนหลังไปนิดนึงครับบิดหน้าเท้าเท้าซ้ายเนี่ยครับบังคับบอลให้เข้ากรอบประตูไม่ได้ครับ รชิตเองก็ต้องถอยลงมาช่วยเกมรับทางฝั่งซ้าย
เอาละครับเสียการชิงให้มา เปิดถึงโอ้โหใช้หน้าขากระแทกเลยนะครับว่าไปสุดเส้นหลัง บอลไปถึงเดนิเอลอัสลีตีเสมอได้ครับบอลสุดเส้นพอดีแล้วโอ้โหเปิดแรงมาก มาเลเซียตีเสมอไทยเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
โอ้โหจังหวะกระชากหนีทางจตุรวัฒน์สัตย์ธรรมนั้นเข้าไปดื้อๆเลยครับ แล้วเปิดจากสุดเส้นหลังเนี่ย เข้าหาเดนิเอลอัสลีแม่นเป๊ะเลยครับ อือหือ จตุรพัฒน์เองก็พยายามที่จะ ตัดไม่ให้เขาเข้าด้านในแล้วพยายามที่จะบังไม่ให้เขาเข้าด้านในแล้วนะครับ แต่ว่าจังหวะเลือกที่จะพลิกออกด้านข้างแล้วเปิดตัดเข้าในนั้น ถือว่าจังหวะดีมากครับ
อ่าแล้วคราวนี้มาเลเซีย ไม่จะไม่น่าจะมองแค่เสมอแล้วนะครับดูครับจังหวะ
ครับ
สะบัดแล้วเปิดครับ ใช้หน้าขาครับกระแทกบอลเข้าไปตัวเปิด ของอัชมาหัวหน้าทีมครับ
โดนเบียดโดนกระแทกแล้วนะครับแต่ว่ายังเอาไม่อยู่ครับดูครับกระปีต้น ทำได้ดีครับ จังหวะพาบอลหนีเข้าไปของ พระอาชมาน และก็เป็นคนนี้ครับเดนินอัชรีครับที่ทำประตูให้กับทีมตามตีเสมอนาทีที่หกสิบเอ็ด บอลออกเป็นทีมไทยได้ทุ่ม
ซัดเลยโอ้โหมา ทางขวาขยับอยู่แต่ว่า เลือกยิงเลยนะครับแต่มันไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับจังหวะยิงของธีรศักดิ์เผยพิมาย
ก็ถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วครับต้องยิงไว้ก่อนแล้วครับ
เป็นกรวิทย์นะครับแต่กล้องไปจับที่ธีรศักดิ์ครับ
ครับ
กรวิทย์นะครับเมื่อสักครู่ที่เป็นคนยิงบอลมันเลยมันแรงไปหน่อย
ครับ
มาเลเซียเปิดยาวขึ้นมา จ้องให้ดีครับเปิดไม่มีใคร สวน สวนกลับขึ้นมาแล้วถึงก่อนให้เสียงกันหน่อยแล้ว ระวังครับจังหวะนี้อิสมาเอลเปิดย้อนกลับไปแล้วยิงเซฟได้แล้วซ้ำลูกนี้ตุยแล้วยิงลูกนี้ติดแล้วเรียบร้อยสิครับโอ้โห โดนจนได้ครับ โอ้โหจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ ดูครับเหลืออีกครึ่งนาที
แล้วเป็นช่วงจังหวะที่เขาเรามีโอกาสที่จะได้ตัดเกมออกมาก่อนได้ด้วยนะแต่ว่าเปิดบอลออกมาไม่แม่นเองครับเจอมาเลเซียเขาตัดบอลกลับไปแล้วบอลทะลุไปเหมือนเดิมครับ โอ้โหเขาเอาบอลออกด้านข้างแล้วเปิดตัดเข้าด้านใน กวินเองก็เต็มที่แล้วครับป้องกันจังหวะแรกเอาไว้ได้แล้วครับ
แต่จังหวะซ้ำก็จ่อเหลือเกินครับจ่อมาก
ครับ แล้วไม่มีผู้เล่นแนวรับมาช่วยด้วยนะครับ
โอ้เป็นประตูที่แม่แสบจริงๆตรงที่ว่าจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ
ครับ
มาเลเซียก็เหมือนจะท้อๆไปเหมือนกันนะครับ
ใช่
มีทีมไทยสามารถบุกขึ้นไปได้แต่ว่าโอ้โห ตัวสำรองของเขาคืออิสมาเอลหมายเลขสิบเอ็ดที่ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าคล่องมากครับ โอ้ไม่ให้ทีมไทยได้แก้ตัวเลยนะครับ
ครับ
ช่วงเวลาที่ทำประตูของมาเลเซีย
แล้ว แล้วผู้เล่นก็เหลือน้อยกว่าด้วยครับสำหรับทีมชาติไทย เวลานั้นก็เกินสี่นาทีไปแล้วดูภาพช้าอีกทีครับในจังหวะที่เปิดเข้าไปแล้วเขามีโอกาสได้ยิงนะครับ จากราซักแล้วกวินปัดได้แล้วครับ
โอ้มีผู้เล่นมาเลเซียผลักด้วยนะครับแม่ ผลักคือ ก็ ทำยังไงได้ครับ
อืม
ไม่มี พี อาร์ ตั้งแต่ใบแดงที่ที่ เราก็ ข้องใจนะครับ
นี่นะครับเป็นผู้สำรองครับอัสฟาฟากรีอัสฮาครับ ที่เป็นคนทำประตูให้กับทีมเด็กครับกวินปัดแล้วก็ไปเข้าทางอัสฟาเขายิงสวนกลับมาเนี่ย ทางอนุสักดิ์เองพยายามที่ไปยืนคุมเส้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทันครับดูอีกทีครับจังหวะนี้ เกือบติดอนุสักดิ์เหมือนกันนะครับ
แม่มีจังหวะที่บอล บอลก่อนไปถึง คนยิงคืออัสฮานั้น นาคินหมายเลขสองเรานะครับโดนผลักนะครับ โดนราซักผลัก สองหนึ่งครับก็เป็นประตูชนะไปเลยนะครับจากอัสฮาตัวสำรอง เราหวังสามคะแนน พอเหลือสิบคนช่วงปลายครึ่งแรก หวังหนึ่งคะแนนสุดท้ายแล้วไม่มีแต้ม นะครับก็ยังต้องสู้กันต่อนะครับนัดต่อไปก็เจอกับสิงคโปร์ซึ่งนัดแรกเสมอกับสปป.ลาว
ครับ ตัวสำรองของมาเลเซียที่เขาเปลี่ยนลงไปในช่วงท้ายนี่ก็ เรียกว่าเล่นงานผู้เล่นของทีมไทยครับซึ่งมีผู้เล่นน้อยกว่า แล้วก็อาศัยความสดเนี่ยครับโดยเฉพาะจากทางอิสมาอิลหมายเลขสิบเอ็ดครับ ที่เจาะแนวรับของไทยเรา แล้วก็เล่นงานจนได้นะครับก่อนหน้านั้นก็พยายามที่จะเปิดบอลแนวลึกนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนหลุดเข้าไปทำประตูแต่ว่า ก็มาได้อาศัยความสามารถเฉพาะตัวในช่วงท้ายเนี่ยครับ ยิงช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเวลาพอดีครับเอาชนะทีมชาติไทยเราไปสองต่อหนึ่ง